สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟา Channel ชัยมงคลครับ อ่าวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ ของสวยๆงามๆนะครับยังไม่ได้เปิดราคานะครับวันนี้แต่ว่า สวยงามจริงๆครับ เห็นแล้วสะออนเห็นแล้วอ่อนซอนครับตัวเนี้ย อ่าก็ยังอยู่ที่ฟาร์มของ ท็อปผู้นะครับควายไทยนะครับ ที่อำเภอทัพทันหรือคอกควายของผู้ใหญ่ทัศน์นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่าอ่าน้องทัศน์สวัสดีครับผมน้องน้องท็อปสวัสดีครับอ่าวันนี้
สวัสดีครับ
โอ้โห สวยๆครับตัวนี้สวยๆงามๆตัวนี้ชื่ออะไรนะครับเนี่ย
ชื่อสร้อยครับ
ชื่อสร้อยนะ เรากอยังไงครับแม่แม่แม่เขาเป็นยังไง
แม่เป็น ของชาญครับ อยู่เขาพระแวงครับ ผมได้ไปแบ่งซื้อลูกมาครับ
อ๋อ แล้วแม่เขาสูงขนาดไหน
แม่ มันร้อยสี่สิบบวกครับ
สี่สิบบวกนะ
ครับ
แล้ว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 พ่อล่ะ
พ่อเป็นป๋าเงินอุทัยครับ
ป๋าเงินอุทัยนะ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งปีแปดเดือนครับ
น้องสร้อยเนี่ย หนึ่งปีแปดเดือนส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ตอนนี้ร้อยสี่สิบห้านะครับเป็นเพศเมียนะครับ อย่างสวยเลยครับเนี่ย ยังไม่ได้เปิดนะตอนนี้นะ
ยังครับ
เออโอ้โหครับดูหน้าดูตาครับ มีอัตลักษณ์ครับอัตลักษณ์ก็จะมี อาตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมีอ่องอยู่สองอ่องนะครับชัดเจน อ่องข้างล่างนี่ก็จะเป็นอ่องผูกโบนะครับ แข้งขาใหญ่มากเลย อืม อ่ะลองลองจูงหมุนมางี้สิ อ่าโอเค โอ้ สวยจริงๆครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับสนใจเรื่องราคาก็โทรมาคุยถามกับน้องท็อปได้นะครับ ชื่อน้องสร้อยนะครับน้องสร้อยเนี่ยเป็นลูกของป๋าเงินอุทัยนะครับ ส่วนสูงตอนนี้ ร้อยสี่สิบห้านะครับอายุเท่าไหร่นะ
หนึ่งปีแปดเดือนครับ
หนึ่งปีแปดเดือนนะครับตอนนี้ครับ หนึ่งปีแปดเดือนนะครับ ลำแข้งลำขานี่โอ้โหสุดยอด ใหญ่จริงๆ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
บอกแล้วโค้ก
ตัวนี้ชื่ออะไรนะชื่อโคก
ครับผม
โอ้โหชื่อโคกอายุเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย
ปีก็กว่า
ปีก็กว่าครับ
อืมปีกันหน่อยนึงครับ
ปี ครับ
เพิ่งจะหย่านมยังไม่ได้นานนะครับเนี่ย อ่าแล้วแม่เขายังไงครับเนี่ย
แม่เป็นบ้านของบ้านป้าเอ๋ครับอยู่หนองขยาง
แม่เป็นสายน้องขาอย่างเนาะเป็นควายไทยนะครับ
ครับ ขายอุทัยครับ
สูงไหมแม่สูงไหม
แม่ร้อยสี่สิบกว่าครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับแล้วพ่อเขาล่ะ
พ่อเป็นเจ้าสิบแสนครับที่อยู่
เจ้าสิบแสน
จะอยู่กับเสียเฮงนะครับอยู่กับเสียเฮง
เจ้าสิบแสนของเสี่ยเฮงนะครับพ่อเป็นเป็นเป็นหลอดไหมทับทับทับหลอดไหมเนี่ย
ครับจริงครับ
ทับจริงนะ
ครับ
ทับจริงนะครับตัวนี้ทับจริงครับ ชื่อเจ้าโคก
โอ้
ส่วนสูงเท่าไหร่นะส่วนสูง
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบนะครับตอนนี้ครับ ส่วนสูงร้อยสามสิบครับเจ้าโคก อายุปีกันหน่อยหนึ่ง
ครับ
มิถุนากรกฎาปีก็เดือนนู้นเนี่ยกรกมิถุนามิถุนา
ลูกเจ้าสิบแสนนะครับ เจ้าสิบแสนตอนนี้ก็อยู่ที่ไหนนะ
เสี่ยเฮง
อยู่ที่เสียเฮงนะครับ <laughs> ผมก็ อ่ายังไม่เคยเข้าไปถ่ายนะครับ เรื่องราคาถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็โทรมาคุยกันได้ครับ กับน้องท็อปนะครับ
เป็นแสนเลย แสนพันละพัน
อายุขวบหน่อยๆครับตอนนี้สูงที่ร้อยสามสิบสามนะครับ ลูกเจ้าสิบแสน ส่วนแม่เป็นควายไทยน้องค้าอย่างนะครับ ต้องจับหน้าแงนแงนแงนขึ้นที่จับซ้ายสะพายเออ ดูอัตลักษณ์ มีอ่องอยู่สองอ่องครับ
โอ้ไปดู แล้วก็ถ่ายเฉย คือเงินจริงเนี่ยแท้ๆไปเปลี่ยนโฟนปาดอะไรอย่างเงี้ย ไป ตรงแรกที่บ้าน ดูอย่างเรา
ตอนนี้ถ่ายให้ชมความงามนะครับระหว่าง น้องสร้อยกับน้องโคกนะครับ ราคานี่โทรมาคุยกับน้องท็อปนะครับ น้องท็อปยังบอกว่ายังไม่ได้เปิดราคาออก สื่อนะครับสองตัวนี้นะครับ โอ้โหเนาะ จะปั้นเข้า เวทีประกวดไหมเนี่ย
ปั้นครับ
ถ้าจะดูแล้วเหมือนมีอ่องอยู่สามอ่องเนาะ เนี่ยหนึ่งสองแล้วก็มาตัวนี้สาม <laughs> เนี่ยครับ มันมีสามอ่องเลย นี่คือน้องสร้อยนะครับน้องสร้อย เป็นลูกของป๋าเงินอุทัย จุงวันนางนี้ที่ไหนจุงวันนาง เออนั่นแหละ ยังไม่ถึงสองขวบนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่ถึงสองขวบดีครับสี่ร้อยสี่สิบห้าแล้วครับส่วนสูง โอ้โหหลังเป็นแผ่นกระดานนะ อันนี้คือให้ท่านผู้ชมได้ชมความงามนะครับ ราคาก็คงจะมีอยู่ในใจอะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ออกสื่อวันนี้เรื่องราคาเนาะ อ่ะเบอร์อะไรอีกนะ อีกครั้งหนึ่งครับเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าสองเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ครับ ท็อป
น้องท็อปนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ถ้าว่าสนใจยังไงก็ โทรมาคุยเรื่องราคากับน้องท็อปได้นะครับ ท็อปผู้ฟาร์มควายไทยนะครับ อยู่ที่อำเภอทัพทันครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลครับสุดท้ายนี้ก็ สำบายดีสุผู้สุคนครับ อย่าจะเป็นโควิดด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ